อ่าอันที่สองนะฮะ อ่าก็เหมือนเดิมนะฮะ อันนี้เราก็เสียบ นะฮะ อันนี้เราก็ตักน้ำนะ อ่าอันนี้เราก็ ถอดออกนะฮะอันนี้เราก็แช่น้ำลงไป ถอดออกอันนี้เราก็แช่น้ำลงไปนะ ให้เขาอิ่มน้ำนะฮะ เอ๊ะใช้ไม่ได้นะฮะ เอ้ยไม่ผ่านนะฮะ ใช้ไม่ได้นะฮะ อ่ะนะฮะอันนี้เราเสียบเข้าไป แล้วก็เปิด ดูนะฮะว่าจะใช้ได้ นานเท่าไหร่นะฮะ ก็ใช้ไม่ได้เหมือนเดิมนะฮะ ใช้ได้แป๊บเดียว อ่าสองอันแล้วนะฮะ อันที่สามนะฮะ อันที่สามนะฮะ ไม่แน่ใจว่าไฟก็ให้มาเท่าไหร่นะฮะไฟในแบตเตอรี่นี่นะ ก็ใส่น้ำเข้าไปเต็มที่เลยนะฮะ โอเค แล้วก็แช่น้ำลงไป แช่น้ำลงไปนะฮะ ไม่มีแบตเตอรี่นะ ไม่แน่ใจว่ามีแบตเตอรี่ข้างในไหมน่าจะมีนะฮะ ปึ๊บอ่าเราก็เสียบเข้าไปนะ เสียบเข้าไป อ่ะอันนี้เราก็ ไม่ต้องนะฮะอันนี้เรา เรายังไม่เสียบนะจะติดไหม อ่าไม่ติดนะฮะ ดึงนี้ออกอ๋อพอดึงออกมันก็ดับนะฮะ อ๋อนะฮะ คือ เขาต้องเสียบตลอดเวลานะฮะ